ถอดเปลี่ยนลูกปืนแบบไหนยังไงนะครับ แล้วก็ จำปีจำปานะครับ มีกี่แบบอะไรอย่างนี้นะครับ วิธีการถอด บางคนอาจจะไม่รู้นะครับ ถ้าคนไหนที่รู้แล้วก็ผ่านได้นะครับ สำหรับอาการเสียนะครับ คือหนึ่งลูกปืนแตกนะครับ ลูกปืนแตกก็ลูกปืนจะอยู่ ตรงนี้นะครับ จะมี2ตับ3ตับแล้วแต่ยี่ห้อนะครับ แล้วแต่รุ่นนะครับ ตรงนี้นะครับ บางรุ่นก็ใช้2ตลับ บางรุ่นก็3ตลับนะครับ วิธีการเปลี่ยนนะครับ วิธีการถอดจะเปลี่ยนลูกปืนนะครับ ก็ต้องถอดจำปีจำปานะครับจำปีจำปาคือตัวนี้นะครับ ออกก่อนนะครับ จำปีจำปาจะเป็นแบบไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูรูปร่างมันจำปีจำปาก่อนนะครับ จำปีจำปาก็จะมีตั้งแต่หัวผ่านะครับ ถ่ายคนเดียวก็จะยากนิดนึงนะครับ จะมีทั้งหัวผ่า นะครับ อย่างนี้ก็ใช้กันหลายแพร่หลายอยู่นะครับ แบบเฟืองนะครับ แบบเฟืองตัวนี้จะเป็นเหล็กสีดำ นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะราคาแพงกว่าเพื่อนนะครับ เพราะว่าวัสดุ จะมีความแข็งมากกว่าเพื่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเฟืองนะครับ เฟืองเหมือนกันแต่ว่าเป็นตัวเล็ก ก็มีหลายขนาดหลายรุ่นนะครับจำปีจำสำหรับจำปีจำปา ก็จะหาซื้อได้ตามที่ตามร้าน จำหน่ายท่อนะครับ เพราะว่าเป็นอะไหล่ท่อเขาจะ ซื้อมาไว้ ขายให้นะครับ ก็ไปหาซื้อได้นะครับ ราคาก็มีตั้งแต่ 100หน่อยๆนะครับ ถึง200กว่านะครับ วิธีการถอดเปลี่ยนลูกปืนนะครับ วิธีการถอดเปลี่ยนลูกปืนต้องเดี๋ยวมาดูเพลานี้นะครับ เพลาตัวนี้อันนี้ถอดไว้แล้วนะครับ เพลาตัวนี้นะครับลูกปืนตัวนี้นะครับ จะอยู่ด้านในนะครับ อยู่ด้านในปลอกตรงนี้นะครับ เวลาถอดเปลี่ยนจำปีจำปาจะเป็นเกลียวนะครับ จะสามารถดึงหมุนออกได้นะครับ จะเหมือนกันทุกรุ่นนะครับสำหรับจำปีจำปา นะครับ วิธีการถอดก็เป็นเกลียวนะครับ ด้านหน้าจะเป็นเกลียวด้านหลัง ที่ใบพัดอยู่ก็จะเป็นเกลียวนะครับ แล้วก็ สำหรับ วิธีการถอดนะครับอันนี้ถอดมาแล้วนะตอน สมมติว่าอยู่ในท่อนะครับ เราก็เอาตัวที่อยู่กับเครื่องยนต์นะครับ จะ มาจับตัวนี้นะครับ มาสวมกับตัว ที่อยู่กับท่อนะครับ แล้วก็หาไม้นะครับ ไปขัดที่ใบพัดนะครับ ไปขัดที่ใบพัด แล้วเราก็ใช้ คีมล็อกหรืออะไรก็ได้ครับคีบนี้นะครับแล้วหมุนลงนะครับ หมุนย้อนเข็มนาฬิกานะครับ หมุนย้อนเข็มนาฬิกา มันก็จะออกนะครับ <coughs> ถ้าตัวนี้ไม่หลุดนะครับ ใบพัดก็จะหลุดนะครับ ง่ายๆนะครับ เพราะว่าใบพัดก็จะเป็นเกลียวเหมือนกันนะครับ ด้านหลัง ถ้าใบพัดหลุดเราก็ดึงออกมาด้านหน้าแบบนี้ได้เลยนะครับ พอดึงออกมาด้านหน้าแล้วเราก็ ต้องใช้ คีมล็อกนะครับคีมล็อกจับตรงนี้นะครับ สำหรับเครื่องมือของเกษตรน่าจะมีทุกท่านนะครับ ทุกคนนะครับ ใช้คีมล็อกจับตัวนี้ อย่างน้อยต้องมีคีมล็อก2ตัวนะครับ แล้วก็จับตัวนี้นะครับ แล้วก็ขัน ย้อนเข็มนาฬิกาออกนะครับสำหรับตัวนี้นะครับจำปีจำปานะครับ ก็จะเป็นการถอดอันนี้ถอดจำปีจำปาเปลี่ยนด้วยนะครับ หรือว่าถ้าลูกปืนแตกก็ต้องถอดแบบเดียวกันนะครับ ก็ต้อง นี่นะครับ จะอธิบายช้าๆนะครับ จะได้ เข้าใจนะครับ เพราะว่าเราต้องเอาตัวเก่าที่อยู่กับเครื่องมาสวมตัวนี้นะครับ บางรุ่นปลายมันจะไม่โผล่นะครับ เราต้องเอาตัวที่ติดกับเครื่องมาสวมปุ๊บ เอาไม้ไปขัดใบพัดนะครับ ด้านหลังแล้วเราก็เอาคีมล็อกขันตรงนี้นะครับ มันก็จะออกนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ วิธีการแต่ว่าบางคนไม่เคยถอดไม่เข้าใจนะครับ เราสามารถใช้เครื่องมือ ที่มีประจำ <coughs> ที่ซื้อไว้ซ่อมตามบ้านนะครับ ได้ไม่ต้องไปถึงช่างนะครับ เพราะว่าบางที ร้านช่างอาจจะอยู่ไกลบ้างนะครับ เสียกลางทุ่งนาบ้างนะครับ มันก็จะ ทำเป็นการเสียเวลานะครับ เราซื้ออะไร ถ้าเรารู้ว่าวิเคราะห์ว่า จำปีจำปาขาดนะครับ จำปีจำปาขาด เราก็ซื้อจำปีจำปาไปเปลี่ยนที่ทุ่งนาได้นะครับใช้เครื่องมือไม่กี่ตัวนะครับ อันนี้วิธีการเปลี่ยนจำปีจำปานะครับ วิธีการเปลี่ยนลูกปืนก็เหมือนกันนะครับ ก็ต้องถอดจำปีจำปาก่อน เพราะว่าลูกปืนจะอยู่หลังจำปีจำปานะครับ อยู่อย่างนี้นะครับ เราก็ถอดของเก่าออก ต้องสังเกตดีๆนะครับว่า ท่อของท่านนั้น ใช้ลูกปืนกี่ตลับนะครับ ถ้าสามเราก็ซื้อไปมันจะมีรอยหยักนะครับ อันนี้สำหรับอันนี้เพลาใหม่นะครับ มันจะมีรอยหยักไว้เป็นบ่าลูกปืนนะครับ ตัวนี้ อันนี้คือเอาของใหม่มาให้ดูเลยนะครับ เพราะว่าจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นใบพัดนะครับ ตัวนี้จะเป็นเกลียวเหมือนกันทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าตาสวนแตงแตงโมอะไร ลูกปืนนะครับสำหรับลูกปืนใช้เบอร์ เหมือนกันหมดนะครับ6202นะครับ6202นะครับ ก็ ให้เกษตรกรนะครับ หรือ นะครับ ก็เลือกซื้อนะครับ ยี่ห้อไหนดีนะครับ ของญี่ปุ่นของจีนนะครับ แล้วแต่นะครับ ก็มีหลายราคานะครับ สำหรับลูกปืนตัวนี้นะครับ ถ้า2ตับเราก็ต้องใส่2ตับนะครับ ถ้า3ตับเราก็ต้องใส่3ตับ แต่บางรุ่นที่ทำตา3ตับของเขาก็จะมีความ ทนกว่าน้อยตับนะครับ ครับประมาณนี้นะครับสำหรับท่อรอบเร็วนะครับวิธีการถอดเปลี่ยนจำปีจำปานะครับ มันจะยากนิดนึงตรงที่ว่า ปอกลูกปืนด้านนอกนะครับปอกตัวนอกตัวนี้ จะไปคาด้านในนะครับ จะเอาออกยากนิดนึง ก็ต้อง ถ้าอัดจระบีบ่อยๆก็จะออกไม่ยากนะครับถ้าว่าเครื่อง ท่อตัวไหนที่ไม่ค่อยอัดจระบีนะครับ มันก็จะ ถอดยากมากนะครับ ถ้าเป็นสนิมนะครับก็ต้องใช้น้ำมัน แช่เอาไว้ก่อนหรือว่าใช้น้ำยากัดสนิมโซเน็กนะครับฉีดเข้าไปก่อนนะครับ ถ้าจะออกเลยมันจะออกยากมากนะครับ ก็ สำหรับเครื่องสำหรับท่อสูบน้ำนะครับ รอบเร็วนะครับหรือว่าท่อพญานาคนะครับตัวนี้ ติดกับเครื่องยนต์ ติดกับเครื่องยนต์ Honda อะไรอย่างนี้นะครับเครื่องจีนนะครับ 5.5 แล้วแต่ความยาวนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเครื่อง สำหรับท่อรุ่นนี้นะครับ ถ้า ท่อสั้นนะครับ ตั้งชันๆนะครับตั้งมีความชันสูงจะทำให้เครื่องยนต์เสียหายได้นะครับ เพราะว่าน้ำมันจะเอียงมากนะครับ น้ำมันจะเอียงลักษณะนี้นะครับ ก็วิธีการแก้ไขเบื้องต้นก็ให้เติมน้ำมันเพิ่มนะครับเพิ่มเยอะๆถ้าเราไปสูบในที่ ในคลองที่มีความชันมากๆนะครับ ให้เพิ่มน้ำมันเครื่องนะครับ ให้เยอะกว่าปกตินะครับสำหรับ จะได้เครื่องไม่พังนะครับ ถ้าเครื่องพังก็จะหมด หลายบาทนะครับจะเป็นก้านละลายอย่างนี้นะครับก่อนขั้นแรกก็จะก้าน สูบก็จะละลายติดนะครับ วิธีแก้ก็คือเติมน้ำมันเครื่อง นะครับ ให้เยอะกว่าปกตินะครับสำหรับเวลาไปตั้งที่ชันๆนะครับ สำหรับปัญหานะปัญหาเครื่องร่วมด้วยกับท่อตัวนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็มีน้ำจะมาตามท่อนี้นะครับตามท่อนี้นะครับสำหรับปอก สำหรับท่อที่ปอกแตกหรือพวกที่ต่อผ้าใบยาวๆนะครับน้ำจะออกมาด้านหน้านี้นะครับ จะออกมาเข้ารูเครื่องนะครับรูเครื่องซีลจะผ่านซีลเครื่อง ทำให้น้ำเข้าเครื่องได้นะครับ วิธีแก้ไขนะครับสำหรับน้ำเข้าเครื่องนะครับ แบบวิธีแก้ไขแบบบ้านๆนะครับ ก็เอาแหวนเสริมตัวในตัวนี้นะครับ ให้ด้านล่างมีช่องว่างนะครับ จะได้มีช่องว่างนะครับน้ำจะได้ไหลลงข้างนะครับ วิธีแก้ไขบ้านๆก่อนนะครับ หรือว่าเจาะรูด้านล่างก็ได้นะครับ ให้น้ำมันไหลลงด้านล่างเพราะว่า แรงดันน้ำจะเข้า แรงดันน้ำมันจะเข้าไปในนี้นะครับสำหรับ ถ้าว่าเราต่อผ้าใบมากๆน้ำจะดันนะครับดันเข้าทางปอกท่อนะครับ หรือว่าไอตัวปอกท่อคือตัวนี้นะครับสีแดงนี้นะครับ มันผุนะครับมันแตกน้ำก็จะเข้ามาผ่าน รอยแตกนี้นะครับ เราก็ต้องแก้ไขด้วยการเอาแหวนหนุนตัวนี้หรือว่าเจาะรูด้านล่างนะครับ เพื่อให้น้ำมันไหลออกนะครับนี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับสำหรับน้ำเข้าเครื่อง สำหรับท่อรอบเร็วนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งที่เสียพบเสียบ่อยก็คือปลอกตัวนี้แตกนะครับ ปลอกตัวนี้คือตัวไหน ปลอกตัวนี้ก็เป็นตัวนี้นะครับ ปลอกตัวนี้สามารถเปลี่ยนได้นะครับแต่อันนี้ต้องมีเครื่องมือนิดนึง ปลอกตัวนี้จะดันมาด้านหน้าไม่ได้นะครับจะต้องดึงถอยหลังอย่างเดียวตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นปลอกลูกปืนนะครับ ตัวนี้ก็คือตัวนี้นะครับ มันแล้วแต่บริษัทนะครับบางที่ก็ทำปลอกใหญ่ขนาดนี้ตลอดเลยนะครับตลอดด้ามเลยนะครับ ในปลอกก็จะมีน็อตที่ขันยึดไว้ตัวนี้นะครับจะเป็น บูทไม้นะครับ บูทไม้มีประมาณหลายตัวอยู่นะครับจะเป็นจุดเป็นจุดนะครับประมาณ50เซนตัวหนึ่ง50เซนตัวหนึ่งนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นบูทยางนะครับสำหรับปลอกตัวนี้นะครับจะมีบูทไม้นะครับ อาการเสียบ่อยก็คือบูทไม้มันสึกแล้วทำให้เพลาตัวนี้นะครับ เพลาตัวนี้จะอยู่ในปลอกตัวนี้นะครับ เพลาตัวนี้นะครับเพลาที่ใส่ลูกปืนนี้นะครับจะอยู่ในปลอกตัวนี้ พอบูทไม้ตัวนี้สึกมาก เพลาก็จะไปตีปลอกนะครับ จะทำให้ปลอกแตกนะครับ จะทำให้ปลอกตัวนี้แตกแล้วก็ต้องทำการเปลี่ยนปลอกนะครับ ถ้าเราขันน็อตตัวนี้ไม่แน่นปลอกตัวนี้ก็จะถอยหลังนะครับ เพราะว่าถ้าว่าปลอกแตกนะครับมันก็จะทำให้จำปีจำปาหลุดออกจากกันนะครับ ก็จะทำให้น้ำไม่ขึ้นนะครับ อันนี้คือวิธีการเปลี่ยนปลอกนะครับ วิธีสังเกตง่ายๆนะครับถ้าลูกปืนแตกนะครับ ถ้าลูกปืนแตกใบพัดจะถอยหลังนะครับสังเกตง่ายๆถ้าเรา จะรู้ได้ไงว่าอะไรเสียอย่างนี้นะครับ ถ้าลูกปืนแตก ใบพัดจะถอยหลังออกไปทางด้านหลังนะครับ ถ้าจำปีจำปาเสียนะครับใบพัดจะไม่ถอยหลังนะครับ ถ้าจำปีจำปารูดใบพัดจะไม่ถอยหลังนะครับ สำหรับปลอกเพลาตัวนี้นะครับเพลาตัวสีแดงนะครับจะคือตัวนี้นะครับ เวลาเอาออกนะครับ เอาออกก็จะมีวงกลมอยู่ด้านหลังนี่ด้วยนะครับ ตรงใกล้ๆหูมันนี่นะครับ ต้องเอารอยเชื่อมออกก่อนนะครับ บางรุ่นก็จะเป็นน็อตขัน3ตัวนะครับคลายน็อตออกก่อน นะครับ สำหรับใบพัดนะครับใบพัดก็จะ ตัวนี้นะครับ จะเป็นเกลียวปกตินะครับ ก็จะเป็นเกลียวขันออกก็ย้อนเข็มขันเข้าก็ตามเข็มปกตินะครับ ไม่ได้มีเป็นเกลียวซ้ายแต่อย่างใดนะครับ ครับ <coughs> วิธีสังเกตง่ายๆนะครับ ถ้าว่าเป็นอาการลูกปืนแตกนะครับ ลูกปืนแตกจะเป็นแบบนี้ ใบพัดตัวนี้จะถอยหลังมากนะครับ ตัวนี้ ถ้าเป็นอาการ บูทนะครับบูทไอจำปีจำปารูดจะเป็นเหมือนนี้นะครับใบพัดจะไม่ถอยหลังนะครับ แต่ว่าน้ำไม่ขึ้นนะครับจำปีจำปาจะรูดด้านบน ตัวนี้จะเป็นลูกปืนแตกนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ วิธีสังเกต ก่อนที่เราจะไปซื้ออะไรนะครับ ไอตัวนี้คือน้ำไม่ขึ้นนะครับ ตัวที่ตัวกลางนี่นะครับ น้ำไม่ขึ้น เครื่องติดน้ำไม่ขึ้นเพลาหมุน เพลายกมา ข้างบนหมุนนะครับ แต่พอลงน้ำเพลาจะไม่หมุนนะครับ เพราะมันหนักน้ำนะครับ ตัวนี้นะครับ ไอตัวนี้ลูกปืนแตกจะทำให้เพลาถอยหลังมานะครับ ไอตัวนี้ต้องเปลี่ยนจำปีจำปาไอตัวนี้ต้องเปลี่ยนลูกปืนนะครับ ส่วนใหญ่พอลูกปืนแตก จำปีจำปาก็จะเกาะน้อยนะครับ ก็จะทำให้จำปีจำปารูดไปด้วยนะครับ ก็ลองถอดดูก่อนก็ได้นะครับ ก่อนจะไปซื้ออะไรมาใส่นะครับ <coughs> และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เทคนิคที่ เวลาขอดน้ำนะครับ เวลา ขอดน้ำออกจากนาตมนะครับ จะทำให้น้ำขึ้นดีนะครับ ไม่ต้องปิดหัวกะโหลกนะครับ ก็ คือไม่ต้องปิดหัวกะโหลกของท่อนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ จะมีตัวกันน้ำนะครับ ตัวนี้เป็นท่อของท่อวิชัยนะครับ มีทำมาเจ้าเดียวนะครับ วิชัยกลการนะครับ ที่มีตัวกั้นน้ำนะครับ วิธีตัวกั้นน้ำจะทำให้น้ำขึ้นดีนะครับ เวลาขอดน้ำ ไม่ต้องเอาของไปปิดหัวกะโหลกนะครับ เพราะว่า จะไม่มีน้ำพ่นออกมาด้านหลังนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวกันน้ำ แล้วก็เทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นวิธีการใส่เครื่องนะครับ ก็ให้ดันเครื่องถอยหลังมาให้สุดนะครับ ดันให้จำปีจำปาชนกันให้สุดนะครับ ต้องดันเครื่องเข้าให้สุด แบบนี้นะครับ ต้องดันสมมตินี้ท้ายเครื่องต้องดันให้สุดนะครับ ดันให้สุดแล้วก็ ค่อยขันน็อตนะครับถ้าขาไม่ตรงก็ต้องเคาะขาให้เข้ามาเข้าด้านในทางนี้นะครับให้มันตรงกับ รูเครื่องนะครับอย่าเอาดึงเครื่องเข้าไปหาขานะครับเพราะว่า จะทำให้จำปีจำปาดึงออกไปด้วยนะครับ จะทำให้จำปีจำปาเกาะน้อยนะครับและจะทำให้เครื่องเสียไวนะครับไอ้จำปีจำปารูดไวนะครับ เทคนิคนะครับเป็นเทคนิคการติดตั้งเครื่องนะครับตัวนี้ เดี๋ยวจะว่าบางคนซื้อไปแล้วนะครับซื้อไปแล้วไปใส่เองใส่จำปาไม่สุด นะครับ มันก็จะ เกาะไม่จะเกาะไม่ลึกนะครับมันก็จะทำให้จำปีจำปารูดเร็วนะครับ นี่เป็นเทคนิคการใส่เครื่อง เข้ากับท่อนะครับ บางรุ่นอีกอย่างหนึ่งครับที่เสียบ่อยคือบางรุ่นก็ขาตั้งนะครับขาตั้งจะหักบ่อย หักบ่อยเป็นเพราะอะไรนะครับเพราะว่าขาตั้งเขาอ้าเกินไปนะครับจะกว้างเกินไปรับน้ำหนัก ไม่ดีนะครับ บางรุ่นนะครับที่เคยเจอนะครับปัญหาท่อรอบเร็วนะครับ ตอนนี้ก็ของ วิชัยกลการนะครับน่าจะทำมาดีนะครับเพราะว่าเป็นจำปีจำปาก็เป็นแบบเฟืองนะครับลูกปืนของเขาจะ3ตับนะครับ ก็จะทำให้ แข็งแรงมากขึ้นนะครับทำให้ ลูกปืนยากแตกนะครับ เพราะว่าใช้ถึง3ตับนะครับ ก็เจ้านี้นะครับที่ซ่อมมานะครับ และจำปีจำปาก็จะเป็นแบบเฟือง ก็ น่าจะมีเท่านี้นะครับสำหรับ ความเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสำหรับท่อรอบเร็วนะครับท่อ สูบน้ำพญานาคนะครับติดเครื่อง เบนซินนะครับ เครื่อง GX นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะไม่มีอะไรนะครับ สำหรับท่อรุ่นนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวเกษตรกรหรือ นักเรียนนักศึกษานะครับ ก็ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมี สาระดีๆนะครับมาฝากกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ